รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แอบเกลียดตัวเองอยู่ทุกนาที ที่ไม่ยอมห้ามใจ อยากจะลองย้ำกองไฟไม่สนอะไรชั่วดี จุดจบที่รอก็รู้ในใจ ไปไม่ไกลกว่านี้ มาที่หลังที่นั่งที่มีก็แค่ในมุม ที่จำต้องซ่อนใครๆมีแต่คำว่ารักปลอมๆตอนเรานอนข้างๆกัน พอพายุความเหงาพ้นผ่านเกิดคำถามกับตัวเองว่าฉัน เป็นใคร ถูกที่แต่ผิดเวลาถูกชะตาแต่ผิดศีลธรรมอยู่ในลมมันมืดดำบาปกรรมก็ตามล้านใจ เจ็บปวดเท่าไรวันนี้ก็ยังดีกว่าแล้วเรื่อยไป ต่อยหน้าสักเท่าไร ก็รู้ว่าทางเดียวสุดท้าย คือหยุดเสียที ถูกที่แต่ผิดเวลาถูกชะตาแต่ผิดศีลธรรมเมื่อชีวิตเลือกทางต่ำบาปกรรมก็ต้องรับไป ถูกใจแต่ไม่ดีงามถูกประณามว่าไร้ยางอายต่อให้หน้าสักเท่าไร ก็ถึงเวลาทำอะไรที่ถูกที่ควร
คนที่คุณควรจะแคร์ที่สุดคือพ่อแม่คุณต่างหากแล้ว
ตีจะกลับมาอยู่ที่นี่แล้วค่ะ
แบบนี้ก็ หมดเรื่องหมดราวกันสักทีนะครับ
เรื่องนี้มันยังไม่จบง่ายๆหรอกถ้าเรายังไม่กำจัดไอ้ตัวต้นเหตุให้มันสิ้นซากไปซะก่อน
คุณอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เพื่อนๆของคุณมาทยอยถอนเงินจากธนาคารของผม
กูเคยบอกเลยใช่ไหมว่าคนอย่างกูทำทุกอย่างเพื่อคนที่กูรักได้
เรามีเป้าหมายเดียวกันค่ะ
มันเป็นแผนของนายยอดยิ่ง ที่ร่วมมือกับผู้หญิงที่ชื่อเม่งฮวย
นางแก่ แกจะไม่หยุดใช่ไหม ได้ ได้
คุณโทรมาทำไม
โทรมาทำไมเหรอ พวกแกก็รู้อยู่แล้วนี่แหม พวกแกมันก็แค่ขี้ข้าที่รับใช้นางแก่เม่งฮวยอยู่แล้วนี่ทำไมจะไม่รู้ว่ามันไปทำชิบหายไวโป่งที่ไหนบ้างฮะ
เดี๋ยวนะคุณ นี่อะไรของคุณเนี่ยมันจะมากไปแล้วนะ
มากเกินไปเหรออ๋อแล้วสิ่งที่พวกแกทำกับฉันล่ะมันไม่มากเหรอเอาสิถ้าพวกแกจะจองเวรจองกรรมกับฉันขนาดนี้แล้วก็ฝากกลับไปบอกมันด้วยนะว่าแค่ลาวกับเวียดนามเนี่ยมันไม่ไกลเกินความแค้นของฉันที่จะเอื้อมมือไปถึงหรอกนะจำไว้นะ พวกแกทำฉันเจ็บแค่ไหนฉันจะทำให้พวกแกเจ็บยิ่งกว่าและถ้าถึงวันนั้นเมื่อไหร่ ฉันหวังว่ามันเนี่ยคงจะไม่ยอมลดศักดิ์ศรีมาอ้อนวอนขอความเมตตาจากฉันหรอกนะ
นี่คุณ อะไรของเขาวะ อะไรนะครับม้า ม้าเป็นคนทำให้คุณเดวิดถูกย้ายไปที่ลาวเหรอครับ
ใช่ แต่ก็ผิดคาดไปหน่อย อั๊วอยากจะให้มันถูกไล่ออกด้วยซ้ำ
ม้า แล้วม้าทำแบบนั้นทำไมล่ะครับ
ม้าอยากจะสั่งสอนนางกาลกินีนั่น ว่าของอะไรที่มันได้มาง่ายๆมันก็จะเสียไปได้ง่ายๆเหมือนกัน ม้าอยากให้มันเจ็บที่สุด ให้จำให้ขึ้นใจ ว่าไม่ควรมายุ่งกับครอบครัวเรา
จำขึ้นใจอะไรกันล่ะครับม้า ผมว่าเขาแค้นฝังใจมากกว่า ม้าไม่น่าทำเลยนะครับ แบบนี้เรื่องมันก็ไม่จบไม่สิ้นสักทีสิครับม้า
ม้าบอกแล้วไง ว่าม้าเชื่อสุภาษิต ฟันให้ขาด ไม่งั้นคมดาบ จะตามสนอง
แต่ผมว่ามันจะเป็นการเทน้ำมันราดลงบนกองไฟมากกว่านะครับ
หรือหมายความว่ายังไง
ภรรยาเขาเปรียบเสมือนไฟนะครับม้า ม้าทำแบบนี้ เหมือนเป็นการสุมกองไฟให้มันใหญ่ขึ้นมา แล้วสุดท้าย ไฟมันก็จะลามมาเผาตัวม้าเองนะครับ
หรือแช่งอัวเหรอ
เปล่านะครับม้า ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
หรือเป็นลูกหลานอัว ถึงไม่ใช่ลูกแท้ๆ แต่ก็มีเลือดเนื้อเชื้อไขของเจ้าสัว หรือคงจะเชื่อฟังอัวทำตามอัวไม่ใช่มาตำหนิแบบนี้
ผมขอโทษครับ
ทำตัวให้สมกับที่อัวให้ความรักความเมตตาหน่อยนะ อย่าให้อัวต้องผิดหวัง เหมือนที่แม่ลือเคยทำ
อะคุณนายที่หนึ่งนะอีก็เป็นของอีแบบนี้แหละอยู่ที่ว่าอีจะแสดงออกมาเมื่อไหร่ใครดีมาอีก็ดีตอบแต่ใครอย่าร้ายมานะ อีจองเวรไม่จบไม่สิ้นนี่เอาให้ชิบหายกันไปข้างหนึ่งเลย
พอสิ้นเจ้าสัวแล้วอัวก็นึกว่าจะมีแต่ความสงบสุขแต่ที่ไหนได้ ก็ต้องลุกเป็นไฟอีกรอบนึง และไอ้ความเลือดเย็นน่ะมันเป็นมรดกส่งต่อกันมายังไงอัวก็ไม่รู้นะ เมื่อสิ้นยุคเจ้าสัวเชง อาคุณนายใหญ่ก็มารับต่อ แล้วต่อไปเนี่ย ใครจะมารับต่อไปล่ะ อาคุณชายใหญ่หรือไง
ทำไมเหรืออาจู อาเจ้าสัวอีเลือดเย็นยังไงเหรออัวนึกว่าอีแค่มากเมีย
เฮ้ย หรือจำเรื่องอาคุณนายที่สามไม่ได้เหรอ หลังจากที่อีถูกจับได้ว่าอีคบชู้กับอาทรงใจ อยู่ๆอีก็หายต่อมไปเลย
เอ้าอีก็หนีไปกับชู้ไงเออ
หรือคิดอย่างนั้นเหรอ
อืม
หรือคิดว่าพวกอีเนี่ย จะหนีกันไปได้ง่ายๆเหรอ ว่าไม่นะคนเขาลือกันไปทั่วเลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกอีไอ้
อุ้ย
อาหุ่งอะไรของลือวะ
เออ
เออ อ่ะคุณชายเล็ก จะรับอะไรเลยครับ
ผมเอาอัลบั้มมาฝากเราไปให้คุณคำแก้วเธอดูครับ เผื่อจะช่วยเรียกสติแล้วก็ความทรงจำเธอกลับมาได้บ้าง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอีฉันเอาไปให้เองค่ะ จัดการให้ เฮ้ย ไปยัง
ไปแล้ว
เรื่องพูดมากอ่ะ
อาคุงเลยไม่ยอมบอกว่าก่อน
เอ้าอีก็หนีไปกับชู้ไงเออ
หรือคิดอย่างนั้นเหรอ
อืม
หรือคิดว่าพวกอีเนี่ย จะหนีกันไปได้ง่ายๆเหรอ
คุณ คุณเดี๋ยวก่อนคุณ คุณ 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 คุณจะทำอะไรอ่ะ แม่ แม่อย่า
ในเมื่อคุณมีคุณอุศนีเป็นไม้ตายอยู่แล้ว ทำไมพรรคพวกของผมต้องแห่ไปถอนเงินมาจากธนาคารด้วย ยังไง ไอ้เดวิดมันก็หาเงินมาโปะได้อยู่ดี
แหมคุณคะ ผลักคนตกจากตึกสองชั้น มันจะเจ็บเท่าคนที่ตกจากตึกสิบชั้นได้ยังไงล่ะคะ
ขอโทษนะครับ ผมเป็นทหาร ผมไม่เข้าใจสำนวนแบบนี้
ที่ฉันจะบอกคุณว่าที่ฉันให้คุณทำแบบนั้น เพื่อล่อให้มันคิดว่ามันแก้ไขสถานการณ์ได้ก่อนที่เราจะฉุดให้มันลงมา พบกับความผิดหวังในที่สุด จนมันแทบจะกระอักเลือดยังไงล่ะคะ ตอนนี้คุณก็เห็นแล้วนี่ ว่าพวกมันน่ะปางตายกันแค่ไหน มันสมกับที่มันทำกับลูกสาวคุณไว้ไหมล่ะคะ
สะสมครับ
คุณคะ คุยโทรศัพท์กับใครเหรอคะทำไมหน้าดูเครียดแบบนี้
เพื่อนที่กรม ไม่มีอะไรหรอก ลูกไปไหนล่ะ
นายยอดออกไปข้างนอกค่ะเห็นบอกว่านัดหมอเอาไว้
ถ้าทั้งสองคน มีสถานะแบบหมอกับคนไข้แบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็คงจะดี
ทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะคะ
คือ ผมไม่อยากให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองคน มันไปไกลมากกว่านี้
พวกเขาคงไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นหรอกค่ะ แต่ว่าถึงจะคิด หมอเขาก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะคะ
หมอไม่มี แต่ครอบครัวเขาเนี่ย ผมไม่แน่ใจ ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ ยังไง คุณก็ดูสองคนนี้ไว้ให้ดีแล้วกันนะ
น้องฟ้าคะคุณเดวิดถูกย้ายไปแบบนี้มันก็กระเทือนถึงพี่นะสิคะ แบบนี้พี่ก็อดเป็นเลขาส่วนตัวคุณเดวิดนะสิจะให้พี่กลับไปเป็นพนักงานต้อนรับแบบเก่าอ่ะพี่ก็ไม่เอาแล้วนะ พี่อายเขานะคะแล้วอีกอย่างเขาก็คงไม่เอาพี่เราด้วยอ่ะ
แล้วพี่จะเอายังไงล่ะคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะถ้าจะให้พี่ตกงานมาอยู่บ้านเฉยๆแล้วพี่จะเอาอะไรกินล่ะคะน้องฟ้า น้องฟ้า
เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะพี่นีน่า เดี๋ยวฟ้าจะลองดู ฟ้าจะถามเขาให้ว่าใครมาแทนที่เขา แล้วฟ้าก็จะลองฝากฝั่งพี่นีน่าดูให้โอเคไหมคะ
จริงนะคะน้องฟ้า น้องฟ้าอย่าตัดหางปล่อยวัดพี่นะ ไหนๆเราก็เคยช่วยกันมาแล้วอ่ะ
ค่ะพี่นีน่าแต่ฟ้าก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะได้ผลแค่ไหนอะแต่ก็จะลองดู นี่เห็นเป็นพี่นีน่าหรอกนะถึงช่วยอะ ถ้าเป็นคนอื่นนะจ้างให้อะฟ้าก็ไม่ช่วย
ขอบคุณน้องฟ้ามากเลยนะคะ
อืม
งั้น พี่ไม่กวนน้องฟ้าแล้วค่ะพี่ขอตัวกลับก่อนนะคะ
ค่ะ
น้องฟ้าต้องช่วยพี่นะ
ค่ะพี่นีน่า
เรื่องนี้ฉันช่วยเธอไม่ได้หรอก
ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะคุณทอง คุณทองก็รู้จักผู้ใหญ่ตั้งเยอะตั้งแยะอ่ะ คุณทองช่วยฉันไม่ได้เหรอคะ
นี่ ครั้งแรกที่ฉันเจอเธอฉันเสนอตัวเป็น mentor ให้นะ ไม่ใช่เป็นนางฟ้าแม่ทูลหัว ฉันเสกทุกอย่างให้เธอไม่ได้หรอก มันใหญ่เกินกำลังฉัน แล้วจะทำหน้าเศร้าทำไมฮะ แค่เธอย้ายไปอยู่ประเทศลาวแค่นี้ เธอไม่ได้ดูข่าวบ้างเหรอว่าประเทศเขาเจริญไม่แพ้ประเทศเราแล้วนะ
ขับยังไงเนี่ยไปคุณ โอ๊ยเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้ะ
ขึ้นมาค่ะขึ้นมา เป็นอะไรไหม
อ้าวนี่ เธอนี่เองอะ
อ๋อ ค่ะ
นี่กำลังจะเข้างานเหรอ
เปล่าหรอกค่ะ คือ ฉันเพิ่งโดนไล่ออกมาค่ะ
ฮะ อะไรนะ นี่อย่าบอกนะ พอเรื่องวันนั้นน่ะ คนพวกนี้นี่มันยังไงนะไม่รู้จักจบจับสิ้น คนล้มแล้วมากระทืบซ้ำอีก ใช้ไม่ได้จริงๆ
คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะหนักกว่านี้ฉันก็เคยเจอมาแล้ว
เธอสนใจจะไปทำงานกับฉันไหม
บ้านน่าอยู่จังเลยค่ะพี่ฟ้า
ก็งั้นแหละ ไม่เห็นมีอะไรน่าตื่นเต้นนักหนาเลย ก็อย่างว่านะ จะไปคาดหวังอะไรให้มากกว่านี้ล่ะ มีแอร์ไหมคะข้างในอ่ะ
ไปไปไป ดีๆนะดาวไหวไหมเนี่ยนี่ของรักของห่วงของคุณฟ้าเลยนะ
ไหวค่ะ
ไปไปตะผลช่วยดีกว่า ดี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  ไปไปไป
ตรงหรือยัง
ยังค่ะอีกนิดฮะขยับไป
ทางไหนนี่เหรอ
ใช่ค่ะมากไปค่ะมากไปค่ะ
อึ๊บ ได้ไหม
อีกนิดหนึ่งค่ะ โอเคค่ะตรงแล้วค่ะ
ตรงแล้วนะ อุ้ย
คุณเอารูปนั้นติดตัวมาด้วยเหรอ
ค่ะก็ฟ้าชอบ
แต่ผมว่าสีมันออกจะ รุนแรงเกินกว่าจะอยู่ในห้องนอนไปหน่อยผมว่าจะบอกคุณตั้งแต่ที่เมืองไทยแล้ว
แล้วทำไมเพิ่งมาบอกตอนนี้ล่ะคะ บอกตอนนี้มันก็สายไปแล้วล่ะค่ะเพราะว่าฟ้ารักมันไปละ รูปเนี้ยมันเป็นเครื่องเตือนใจฟ้านะคะ คนอย่างฟ้า พร้อมจะบินกลับไปในที่ที่พอใจได้ทุกเมื่อ
ทำไมฉันจะไม่รู้ล่ะว่าเด็กนั่นร้าย แต่เพราะฉันรู้ไง ฉันเลยทำดีกับเขา เพื่อได้ควบคุมเขาได้ง่าย
ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe YouTube ในช่อง แปด ด้วยนะครับผม ไปเลย ติ๊ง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 